ชายคนนี้สร้างเครื่อง หนึ่ง JZ V สิบสอง เทอร์โบคู่ขึ้นเองที่บ้าน เขามีชื่อว่าดอนกลอฟ นักแต่งรถ hot rod จากมินเนโซตา เขาสร้างสุดยอดขุมพลังนี้จากการเอาเครื่อง หนึ่ง JZ ของซูเปอร์สองตัวมาประกบเข้าด้วยกันแบบสูบ V หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ห้าจุดศูนย์ ลิตร ท่อนล่างเครื่องใช้ของเดิมนำมาตัดกลึงและเชื่อมเข้าด้วยกัน โดยมีการสร้างห้องข้อเหวี่ยงขึ้นมาใหม่ คอเหวี่ยงสั่ง custom จาก Scat Crankshaft ชาร์จอกใช้ของเชฟวี่ชาร์จก้านใช้ของ Honda ก้านสูบ H-beam ก็ของ Honda อ่างน้ำมันเครื่องอลูมิเนียม custom พร้อมปั๊มน้ำมันเครื่องแบบไดซัมในส่วนของฝาสูบถูกหมุนกลับด้านกัน เพื่อให้ port ไอเสียพุ่งเข้าหากันตรงกลาง ปั่นกำลังด้วยเทอร์โบคู่จาก Garrett จี ที เอ็กซ์ และจูนทุกอย่างเข้าหากันด้วยกล่อง เอ อี เอ็ม จากสำนัก เอ็น ที เอช Moto รีดพละกำลังได้สูงถึง แปดร้อยสิบ แรงม้าน้ำมัน อี แปดห้า บรรลุเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ และที่ไม่เอาพันม้าเขาได้บอกไว้ว่า จริงๆ ก็ทำได้ แต่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนั้น